สวัสดีครับ พบกับ channel ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวทาง YouTube นะครับ วันนี้เอ่อลุงเด่นมีเมนูแซ่บๆมานำเสนอครับ ก็ผมไปแมคโครมานะครับ มันก็ถือว่าสดพอประมาณนะครับ ก็อยู่เชียงรายนะครับ จิ๋วจิ๋วก็สั่งมาเขาอยากจะเขาจะทำเมนูเมนูอะไรนะจิ๋วยำนะครับยำหอยนางรมอ่าแล้วก็เป็นหอยนางรมทรงเครื่องนะครับ มีทั้งเซตมาเลยครับครับ ยำหอยนางรมสูตรคุณจิ๋วเขาใส่มะม่วงเลยนะ ใส่มะม่วงแต่สั่งโรงเรียนซื้อมะม่วงดิบแต่ว่าโรงเรียนได้มะม่วงประมาณนี้มาครับ
มะม่วงหาม
มะม่วงหามาเป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ แล้วเขาใส่กุ้งด้วยเหรอ
ใส่นิดหน่อย
อ่าใส่กุ้งด้วยนะครับนี่ครับ ครับผมนะครับ สูตรของจิวเขาเอ่อใส่มะม่วงเลยนะ <laughs> มะม่วงสุกนะครับยำเอ่อหอยนางรมเดี๋ยวตักหอยนางรมใส่นี่เลยเนาะใส่นี่นะครับเดี๋ยวเอาไปฟีดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะมาแนะนำสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับครับจิ๋วเขาจะเป็นคนยำแต่ลุงเด่นจะมาแนะนำสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ถ้าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยถ้าจะให้อร่อยตรงนี้ครับพริกขี้หนูสวนเพื่อนๆต้องซื้อพริกขี้หนูสวนนะครับ มันจะไม่มันจะไม่เหม็นเขียวนะครับ รสชาติมันก็จะไม่เหม็นเขียวแล้วก็
มะม่วงแมงโก
ไม่สีน้ำจี้สีของน้ำจิ้มจะไม่ดำนะครับ ครับแล้วก็กระเทียมนะครับมีรากผักชีนะจริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ มันจะไม่เค็มปลาแรมปลาแรมพอดีนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวครับนี่ครับเกลือน้ำปลาอย่างดีแค่นั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เอาพริกนี่นะครับกระเทียมไปโขลกนะครับ โขลกจนพอดีนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวเติมน้ำปลาก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับ อ่าทีนี้รอติดตามนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มสูตรซีฟู้ดของลุงเด่นนะครับโขลกเองเน้นพริกขี้หนูสวนอย่างเดียวครับ อย่างแรกเลยก็เกลือผมใส่เกลือไปด้วยครับ ใส่เกลือไปก่อนนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเชื่อว่าต้องใส่เกลือหน่อยหนึ่งมันจะมันจะพอดีนะครับ เกลือรากผักชีเนี่ยครับ จริงๆผมลืมซอยเนาะยืมมีดหน่อยนะครับยืมมีดหน่อยครับใส่เกลือแล้วก็ใส่รากผักชีจิวก็ใส่ไหมใส่รากผักชีมันจะหอมนะถ้ากินกับซีฟู้ดพวกเนี้ยอะไร
ใส่แง่งอันนี้จักหน่อยนี่
แห้งอะไร
มันหอมนี่ใส่จัง
ใส่หน่อยก็ได้ไหมอ่ะ
นี่มันหอมมันบ่มักใส่
สูตรจิ๋วเขาบอกให้ใส่นิดนึงตะไคร้ซอย ลองดูครับ ผมไม่เคยใส่นะใส่นิดนึงอย่าไปใส่เยอะครับ แล้วก็กระเทียม จริงๆกระเทียมต้องใส่เยอะ ผมเชื่อว่ากระเทียมใส่เยอะนะครับ มันจะหอมโขลกเอ่ออันนี้ก่อนรากผักชีลงไปก่อน กับเกลือ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เกลือนะมันจะพอดี
ที่จริงมีหอม
จริงๆครับ
ไปยางไปเอาแค่นี้ได้หอมเปรย์
ครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมใส่เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
แค่สิบบาท
อย่าไปแต่ว่ากระเทียมช่วงนี้แพงมากนะ กระเทียมเมื่อก่อนกระเทียมจีนนี่นำเข้ามาใหม่ๆผมเคยไปซื้อใช้ตลอดกิโลละสามสิบห้าบาท ตอนนี้โลร้อยยี่สิบครับนะครับ กระเทียมไทยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่านี่มันสะดวกดีนะครับ โขลกกระเทียมต่อเลยครับ ครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ ใส่กระเทียมไปเยอะหน่อยแล้วก็พริกแต่ว่าพริกผมเยอะไงครับพริกผมก็เยอะ
จากมันว่าบ้านมันหลายอยู่หน้าบ้าน
ใส่ไปเลยครับ
ล่ะ
ใส่พริกไปสองกรัมพริกขี้หนูสวน นะครับ เดี๋ยวผมปรุงให้ดูมันจะมาเขียวมันจะไม่ดำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะหอมพริกขี้หนูสวนครับนี่ครับ ตำเองถ้าเป็นร้านอาหารบางร้านเขาบางทีเขาก็โขกนะครับ เขาจะโขกจนเออ เออเขาเอ้ยเขาจะไปปั่น แต่ว่าถ้ามันลักษณะของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ทำร้านอาหารอะไรเขาทำเยอะเขาก็ปั่นก็โอเคแต่ว่าเราทำกินเองเนี่ย เน้นโขกเองหรือว่าตำเองนะครับ มันจะหอม แต่ว่าหลังลองทำดูนะครับใส่ใส่เกลือไปนิดนึง มันจะเค็มแบบพอดีอุ้ย เดี๋ยววันหลังลุงเด่นจะมีสูตรน้ำจิ้มเดี๋ยวรอหน้าแรงก่อนลุงเด่นจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใช้มะนาวน้อยที่สุด อร่อยเหมือนกัน นะครับ สูตรอันนี้ผมใช้ผมเคยไปกินโรงแรมแถวนั้น มารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้น้ำมะนาวเลย แล้วก็ไม่ใช้น้ำปลานะครับแล้วแต่อร่อย ครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรให้ ครับนี่ใช้เวลาโขลกแป๊บนึงครับ ครับนี่ครับ โขลกจนละเอียด เดี๋ยวเราปรุงตรงในโคกกันเลยครับมันถึงจะได้ดูดีนะครับ ก่อนอื่นเลยใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับนี่ครับ
เอานั่นไว้เพิ่น จังหัน
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ไปเฮ็ดให้เพิ่น
ใส่ไปเลยถ้ามีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่า ถ้าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความหนืดของน้ำจิ้ม มันจะพอดีนะครับ ใช้น้ำปลาอย่างดีเมื่อกี้ผมเอา เอาช้อนไปคนนะครับ เติมน้ำปลาไปครับ ล้างสากครกมาในตัว
ว่าละเตี้ยว
ไหน ครับ บีบน้ำมะนาว ใส่ไป มะนาวต้องสองลูกนั่นแหละเพราะว่า ผมจะทำน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเดี๋ยวจะให้คุณจิ๋วเขาทำยำนะครับอันนี้ใส่ยำได้เลยกันเลย มันจะจ๊าดจี๊ดจ๊าดนะครับ ยำหอยนางรมอ๋อ ครับ คนเลยครับ เดี๋ยวผมขอมะนาวอีกลูกหนึ่ง แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บเนี่ยครับ มันจะมีความหนืดของมันน้ำตาลนะครับ ปรุงก็ ใส่น้ำปลามะนาวผงชูรสน้ำตาลมะพร้าวแค่นี้ก็จบแล้วครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับนี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ความหนืดของน้ำจิ้มเรา เราตำยังไงก็ไม่ดำ ผมเคยไปบ้านมิสเตอร์ฮอสเซียแก ให้ผมตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแกบอกทำไมตำไม่ดำแกทำแล้วดำแกบอก ครับนี่ครับ เราตำเองนี่มันจะได้ความสดแล้วก็หอมรากผักชี น้ำจิ้มซีฟู้ด เทใส่กุ้งใส่หอยนางรมนี่ครับเอ่อที่เราไปซื้อหอยนางรมกินนะ เขาปั่นมารสชาติคนละอย่างครับ ถ้าว่าอันนี้อันนี้น้ำจิ้มสดแต่ว่าหอยก็พอดีนะครับอ่านี่ครับ ครับเดี๋ยวปรุงรสให้ตามใจทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทำยำเลยครับ ครับเดี๋ยวมาดูสูตรยำของคุณจิ๋วนะครับอันนี้เป็นอันนี้เอาใส่ยำเหรอหรือว่ากินเครื่องเคียง
ใส่ยำ
ใส่หมดเลยเหรอ
อืม
ปาโท เดี๋ยวแบ่งไว้อย่างละหน่อยนะบางทีจะเอาแบบเอ่อนี่ครับเรามาดูน้ำส่วนผสมของจิ๋วเขาทำ
อืม อืม
ใส่อะไรไปบ้างนะจิ๋ว
ก็มี
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
อ่า
น้ำปลาบักนาว
น้ำปลามะนาว
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
นิดหน่อย
ผงชูรสมั้ง
เออผงชูรสนั่นล่ะ
ชูผงชูรสแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมโขกไปครับอ่า เห็นนะไม่ค่อยเห็นเลยนะ อืม สูตรนี้มันจะเข้ากับหอยนางรมนะ
อืม
เป็นยังไง
อืม ใส่
หอมแดง กระเทียมซอยนะครับ อุ้ยเขาทำดีมากเขาทำ เอ่อตะไคร้ซอยตะไคร้นี่สำคัญมากกินกับหอยนางรม จึ๊บโอ้จานนี้สามสิบบาทเอ้ยร้อยห้าสิบบาท คน มีใบมะกรูดด้วยนะครับใบมะกรูดฝอย อืม ไปเอาหอยมา
หอยมา
มีกุ้งด้วยนี่
ใช่
มีกุ้งด้วยนะครับเนี่ย
แล้วเราก็ใส่กุ้งไปนิดหน่อย
อ๋อ
นิดหน่อยพอเพราะพระเอกของเราคือหอยนางรม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะเอาไฟมาส่องให้ดูแป๊บนึง ครับคือสีมันน่ากินมากนะแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีแฟลชนะครับนะครับ พอเจอแฟลชเสร็จก็ ออกมาแล้วครับหอยนางรมเรา อืม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วงานงานนี้มีผักกระเฉดนะ
อืม
เพราะว่าผักกระถิน
เอามาฝ้าย
เอาฮะเอาผักกระเฉดผักกระถินมาให้หน่อย ใส่กระถินไปเอ้ยผักกระเฉดไป กระเทียมไอ้ผักกระเฉดสดนะครับ
อืม ใส่ผักม่วง
ใส่มะม่วง คนแบบขยำไม่ต้องคนแรงเพราะว่า หอยมันจะช้ำ เกี่ยวเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ไม่ช้ำหรอกแต่ว่าเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวมันสิแตก
อือหือ
อืม เอาล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตามัน
พอละ อ่ะ เทให้ดูสดๆไปเลยครับ เรื่องของกลิ่นมันเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดเจอน้ำพริกเผาเข้าไปทำเจอใบมะกรูดเออก็แปลกดีแต่หอมครับ อือหือ
อ่า
นี่ครับ
อย่างก็หอมเจียว
อ๋อหอมเจียวยังไม่ได้ใส่
อืม
เดี๋ยวเอาหอมเจียวโรยหน้าอีกทีเนาะ
บักม่วงสุกไปหน่อย
ครับ ตามด้วยเอ่อหอมแดงเจียว หามุมแสงให้ดูกัน
โอเค
แต่ว่าหอมหอมไม้มะกรูด มาลุงเด่นจะชิมนะครับทีนี้ ครับถึงเวลาต้องลองชิมดูหน่อย สูตรนี้หอมน้ำพริกเผาอ๋อมีกุ้ง ลุงเด่นจัดกุ้งไปตัวหนึ่ง
บักม่วงสุกไปหน่อย
แล้วก็เอาหอยนางรมไปตัวหนึ่งนะครับ ปาดเนาะ อืม อืม ผมเป็นคนชอบผักกระเฉดมาก อืม ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะมีเอ่อ พวกนี้หอยนางรมไอ้พวกนี้ทรงเครื่อง ทรงเครื่องคือเราจะกินกับเอ่อตะไคร้กระเทียม
พี่
หอมแดง
ผักใส่เอาวะ
เราอยู่มา รอ
ใส่มา
สูตรเดิมของจิ๋วไม่เป็นไรไกลมันมืดนะครับกุ้งตัวหนึ่ง
ฝ่ายท้ายมาทางเลยผักใส่ฝ่าย
หอยทางรวมตัวหนึ่ง ก็เราไปเก็บเอ่อเก็บมาเลย เอ่อ <coughs> ครับ <coughs> อุ้ยกินน้ำแป๊บหนึ่งแสบเลย เดี๋ยวจิ๋วชิมมาดูสูตรของจิ๋วเองนะครับ เออลุงเด่นเดี๋ยวแบบไปเปิดร้านอาหารได้อย่างเงี้ย
มีทั้งกุ้งกุ้งแล้วก็หอยเลย
สูตรนี้ เอออร่อย แล้วผมที่จริงกินกับกระถินนะแต่ผมก็ชอบผักกระเฉดอะไรอย่างก็โอเคครับ แล้วก็กินกุ้งไปก็อร่อยของมันเนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับ นี่ยังเหลือนะครับเดี๋ยวก็กินกับอ่านี่ เอ่อตะไคร้จิ๋วเขาไปเก็บได้มาเก็บอยู่ข้างบ้านพิบก่อนนะครับใครเคยดูจะเห็นนะครับกินกับตะไคร้พวกนี้นะครับ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวขอตัวซวยต่อนี่ครับเอ่อกินกับเอ่อกระเทียมกินกับผักเยอะๆนะครับก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้เรามาทำดูนะครับ แล้วก็ยำสูตรนี้ก็ถ้าไปตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตก็ลองมาทำดูครับแซ่บถึงใจเหมือนกันครับ ขอบคุณขอบคุณจิ๋วครับวันนี้ช่วย ได้เมนูหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชิมหอยนางรมก่อน
เอาแล้วว่า
สูตร
ฉันย่อมใจว่าผู้บ้านข้าง
นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ลงไปหอยนางรมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็
คันนี้เราถือว่ามาหาซื้อ
พริกเผา
ฮะ วันนั้นเราถือว่าอะไรมาซื้อ
ใส่ลงไป แบบแซ่บๆแต่ว่า
เราจะทำเค้กก่อน
ป่าแก้วเอ่อ ประเพณีทางเหนือบนห้องว่าป้าเนาะบางทีก็ยังเป็นสาวอยู่ครับ แต่ว่า
ดูแพ้
สาหร่ายเอ่อญาติส่งมาให้จากเกาหลี
เดี๋ยวจะทำเค้กอร่อยอร่อย
สาหร่ายแท้ๆเลยครับนะครับ แล้วก็เอาห่อกับ
ทำเค้ก
โอ้ผมเผ็ดมาผมกินไปหลายแผ่นมากนะครับ ห่อกับเอ่อหอยนางรม
นี่พูดใส่นี่ก่อน
แล้วก็กินได้เลย เนี่ยลองชิมดูเอาแผ่นนี้นะครับเออเนี่ยนะเอาแผ่นนะเอาเอา จัดไปครับนี่ครับ ห่อสาหร่าย
แล้วก็ปั่นใส่
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใส่อันนี้ปั่น
นะครับ
นี่ควร อืม
ไม่ใส่นี่เหรอ
ใส่แล้วใส่ใส่หน่อยใส่ใส่เยอะๆกัน
ไม่ใส่นี่เหรอ
ใส่หน่อย
บอก
น้องเขาใส่หอยนางรมเหรอ
นี่ครับ
ใส่หอยนางรมแม่ ใส่หอยนางรมแม่
ห่อ
เขาจะใส่หอยนางรม
ห่อ ควบนี่เดี๋ยวลองเดินชิมให้ดูชิมดูเหมือนกันอย่างนั้น
อะไร
เอายัง นี่นะครับเดี๋ยวชิมดูไม่กดแล้วมันก็
อืม
กดแล้วนะ เขาบอกมาจากเกาหลีแท้ๆนะ มาจากอันนี้ส่งมาบอกครับ
จ้ะ
เราให้ดูตรงนี้อ่ะเดี๋ยวจะเอ่อแผนมาให้ดูตรงนี้หน่อย เวลาชิมก็ ตักหอยนางรม มันอาจจะมืดหน่อยนะครับใส่ไม่เลยลุงเด่นขอใส่กุ้งตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ลงไปเออเพิ่งเคยชิมนะเดี๋ยวตักให้ผมหน่อยเอ่อ อ่า น้ำพริกเผา ครับ <coughs> อ๋อ มันมันรู้ว่าสูตรไหนอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยมาก
หอมหอม
อืม อืม
รับมันเนาะ
ครับเพราะว่า
หอมหอม
ผักกระเฉดไป อืมครับอืมเมื่อกี้ผมนุ่มใส่
ผักเจ็ด
บอเนี่ย
ก็ยังตากไปเลยเดี๋ยวว่าหัน
นี่นะอืมหอมดีครับ
เย็น
ถ้ายิ่งใส่เยอะมันยิ่งหอมไงครับ เรามากินซุปนี่ดูครับอร่อยมากเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งไปทำเอ่อ ต้มจืดเต้าหู้ไข่นะใส่ สาหร่ายอร่อยเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาที่ตามครับขอบคุณครับ